ยกมือนอบพนมมือกราบไหว้ ลุงธรรมะทักทายสวัสดีเด้อพี่น้อง หลวงปู่แหวน สุจิณโณ พระผู้มีพรหมจรรย์บริสุทธิ์ในเส้นทางธรรมของพุทธศาสนา มื้อนี้ลุงธรรมะสิเว้าเรื่องหลวงปู่แหวน กับปฏิปทาของเพิ่นในสายพระกรรมฐาน ให้พ่อแม่พี่น้องฟัง มาฟังนำกันเด้อว่าสิเป็นจั่งใด เรื่องนี้มันเกิดอยู่ที่บ้านนาโป่ง อำเภอเมือง จังหวัดเลย ปี พ.ศ. สองสี่สามศูนย์ บ้านนาโป่งนี่ถึงแม้มันสิเป็นอำเภอเมือง แต่ว่าก็บ่ได้เจริญรุ่งเรืองอิหยัง มันก็เต็มไปด้วยป่ารกทึบ เห็นแต่รอยเกวียน แล่นไปแล่นมากับขี้ควายขี้งัว หลุม เป็นหลุมเป็นบ่อ เป็นทางเข้าไปในตัวเมือง จังหวัดเลยก็เป็นคือเมืองอื่นอื่นของภาคอีสาน มันก็เต็มไปด้วยความแห้งแล้ง มันก็เป็นเมืองปิด บ่ค่อยมีเส้นทางสะดวกจากจังหวัดอื่นติดต่อกันปานใด การค้าขายมันก็หมุนเวียนอยู่ในตัวเมืองเองนั่นล่ะ โดนโดนจั่งสิมีสินค้าของดีจากเมืองหลวงขึ้นไปให้เห็นจักเที่ย มื้อนั้นตรงกับวันที่สิบหก มกราคม สองสี่สามศูนย์ อากาศกำลังหนาว ฮอดหน้าหนาวเนาะ อยู่บ้านของนายไส ลามศิริ เพิ่นก็เป็นช่างตีเหล็ก กำลังวุ่นวายกะโหลกมะเหลกกันเต็มบ้านเลย เพราะว่านางแก้วเมียของเพิ่นกำลังสิออกลูก ก็พากันเร่งต้มน้ำ คนแล่นเข้าแล่นออก นายไสนี่ก็ยืนเบิ่งใจจดใจจ่อ เพราะว่าอยากได้ลูกชาย มาลุ้นว่าเถาะ ว่าลูกสิออกมาสิเป็นลูกชายรึลูกหญิง แต่ก่อนนี่เมียเพิ่นนี่ก็ออกมาแต่ลูกผู้หญิง เที่ยนี้เพิ่นก็เลยอยากได้ลูกชายพะนะ บ่โดน นางแก้วเพิ่นก็ออกลูกออกมาเป็นพ่อชายโอ้ย ร่างกายอ้วนท้วนสมบูรณ์ผิวพรรณผ่องใส หน้าตาอิ่มเอิบขนาด แต่ว่า นางแก้วเนาะเมียเพิ่นนี่ก็ เป็นพุทธศาสนิกชน เพิ่นก็เคร่งครัดในศาสนาหลายเดะ พอได้เห็นรูป ร่างลักษณะของ ลูกเพิ่นเด็กน้อยออกมาใหม่ๆเนาะหน้าตาอิ่มเอิบ ราวกับผู้มีบุญมาเกิด เพิ่นก็เลยตั้งชื่อให้ว่าญาณ ญาณ ญาณนี่แปลว่าความหยั่งรู้ นะเป็นลักษณะพิเศษของ พลังที่เกิดจากอำนาจสมาธินะเพิ่นก็เลยตั้งชื่อว่าญาณ เด็กชายญาณนี่ก็ได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อแม่เป็นอย่างดี ตั้งแต่เด็กแต่น้อยล่ะจนฮอดอายุห้าขวบ นางแก้วแม่เพิ่นก็ ก็พาลูกชายผู้นี้ล่ะเพิ่นก็มักหลายเนาะ พาไปวัดโดยเฉพาะวันพระก็พาไปนำ ตลอด เป็นเพราะจั่งซี้ เด็กชายญาณนี่ก็ก็เลยมีความสงบ สุภาพเรียบร้อยตั้งแต่เด็ก บ่ขี้ดื้อคือเด็กน้อยในวัยเดียวกัน ตั้งแต่แม่เพิ่นเนี่ย ได้ออกลูกมาเนี่ยร่างกายของเพิ่นก็ อ่อนแอ ลงเรื่อยๆมีแต่เจ็บแต่ป่วย แต่ว่าเพิ่นก็ใช้ธรรมะเข้าข่มจิตใจอยู่เสมอ เพิ่นก็ว่า เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันก็เป็นของ คู่กับคนมาตลอดอะเนาะเพิ่นก็คิด จั่งซี้อะเนาะ แม่เพิ่นนี่ก็เตรียมสติพร้อม รับการตายอยู่ซุซุมื้อซุวัน แฮ่งร่างกายเพิ่นบ่ดีปานใดเพิ่นก็ ทน กับการเบียดเบียนของโรคภัยได้ เพิ่นก็พร่ำสอนลูกน้อยของเพิ่นอยู่ตลอดเวลานั่นเนาะ ว่า ทรัพย์สมบัติ หลายเท่าใด เพิ่นก็บ่อยากได้ดอก สิ่งที่แม่อยากได้ แล้วก็มีความสุขก็คืออยากให้ลูกได้บวช กับได้ตายอยู่ในผ้าเหลือง แม่อยากเห็นส่ำนี้ล่ะ เพิ่นก็พร่ำสอน เด็กชายญาณตลอด จากนั้นบ่โดน แม่เพิ่น ก็ หมดลม คืน ดินน้ำลมไฟกลับสู่ธรรมชาติ จากไปอย่างสงบ แต่ว่าเด็กชายญาณนี่ ก็ยังบ่ได้บวชให้นาง พอแม่เพิ่นตายเด็กชายญาณนี่ก็ไปอยู่กับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ มีน้าชาย น้าชายเป็นลูกหลงของพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะ อายุก็ไล่เลี่ยกันกับเด็กชายซาน ก็เป็นหมู่เล่นนำกัน พอให้บ่ได้ บ่ได้เหงาปานใด พ่อเพิ่นนี่ก็ไปมีเมียใหม่ แล้วก็มีลูกนำกันอยู่ตั้งห้าหกคน แต่ว่าเด็กชายซานนี่บ่ได้ไปอยู่นำฝั่งพ่อดอกหวา ก็อยู่นำฝั่งพ่อใหญ่แม่ใหญ่เป็นหลักว่าซั่นเถาะ คืนหนึ่งแม่ใหญ่เพิ่นนะฝัน ฝันว่าเด็กชายซานนี่นอนอยู่ในดงขี้หมิ่น บู๊ย ผิวกายเหลืองอร่าม เต็มไปหมด หน้าของเด็กน้อยนี่เอิบอิ่ม คือคนมีเนื้อนาบุญ มีบุญหลายคัก เพิ่นตื่นขึ้นมา ก็ได้มาคิดตองเบิ่ง บ้า มันสิเป็นบุพนิมิตเดะนี่ เหตุแจ้งให้รู้ว่าเด็กชายซานนี่สิมีวาสนาในสมณเพศ เด้อนิสัยของเด็กชายซานนี่ก็เป็นนิสัยสุขุมเยือกเย็น มีความเผยแผ่ให้กับทุกคน ผู้เป็นแม่ใหญ่เพิ่นแฮ่งมั่นใจคักหลายว่าหลานผู้นี้เพิ่นสิมีชีวิตอยู่ในสมณเพศแน่นอน ที่สำคัญนะ ลูกสาวแม่เลานะ ที่เพิ่งตายไปเนี่ย ก็อยากมักสิพร่ำสอนให้เด็กชายซานเนี่ยได้บวชตั้งแต่น้อย บ่ต้องมีชีวิตอยู่ทางโลก อยากให้บวชแล้วก็ตายในผ้าเหลือง แม่ใหญ่ของเด็กชายซานนี่ก็เข้ามาสอบถาม เด็กชายซานว่าซั่นเถาะ แม่ใหญ่อยากให้เจ้าบวชตลอดชีวิต แล้วก็อยากจะขอให้เจ้าตายในผ้าเหลือง บ่ต้องสึกออกมามีลูกมีเมีย เจ้าสิเฮ็ดได้บ่ แม่ใหญ่เพิ่นก็ถามเนาะ เด็กชายซานก็รับปากเดะ หน้าตายิ้มแย้ม แต่ว่าผู้เป็นแม่ใหญ่นี่ก็ยังก็ยังห่วงเนาะ ห่วงหลานน้อย หากหลานของเจ้าของไปบวชเป็นเณรนี่ก็คือสิเหงา เพราะว่ายังเป็นเด็กน้อยอยู่ ก็คิดว่าเอาเอาน้าชายนะที่เป็นหมู่กันน่ะนะ ลูกหลงของแม่ใหญ่นั่นแหละ ให้ไปบวชนำกัน ได้เป็นหมู่กัน เป็นนอน เป็นเณรน้อยนำกัน ก็เลยไปถามน้าชายเพิ่น น้าชายเพิ่นก็ยอมเนาะ บ่มีปัญหาอิหยัง แม่ใหญ่ก็เลยนำเอา เด็กน้อยสองคน ไปมอบกับพระอุปัชฌาย์ก็คือหลวงปู่คำมาวัดโพชัย ก็เป็นวัดประจำบ้านนาโป่งนั่นแหละก็หัดท่องตำราขานนาคและพิธีกรรมในการบรรพชาเป็นสามเณร แล้วเด็กน้อยทั้งสองก็ได้บรรพชาเป็นสามเณร เด็กชายซ่านก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นแหวน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาล่ะผู้ใดก็เอิ้นแต่ว่าเณรแหวนเณรแหวนจนติดปาก หลังจากบวชเป็นเณรนะในพรรษานั้นได้สองเดือน ก็เกิดสลดใจขึ้นมาอีก สามเณรสิบวชนำกันที่มีศักดิ์เป็นน้าเพิ่นน่ะ ป่วยอาพาธอย่างหนัก ในที่สุดก็เลยมรณภาพลงตาย น้าชายเพิ่นตาย เณรแหวนแฮ่งเสียใจคักบัดนี้ ถึงกับนั่งไห้สะอึกสะอื้นโอ้ยใจสิขาด ตั้งแต่น้าเพิ่นตายเนี่ยเฮ็ดให้แม่ใหญ่เพิ่นแฮ่งเป็นห่วงเณรแหวนคักหลาย ย้านเพิ่นท้อย้านเพิ่นหมดกำลังใจบ่อยากอยู่ในในเพศสมณเพศอีก ก็เลยเว้าย้ำกับเณรแหวนให้ยึดมั่นในคำสอนของแม่ที่สั่งเสียก่อนตายเด้อเณร เณรเพิ่นก็ยังยืนยันดิจั่งใดก็สิบวชต่อบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงดอกแม่ใหญ่แต่ว่ามันก็ผ่านพ้นไปยากลำบากอีหลีนี่นะเณรแหวนก็ตั้งใจปานใดก็ยังหยุดยั้งความเสียใจความเศร้าสลดของเจ้าของบ่ได้เวลาก็ผ่านไปได้จักคราวหนึ่งแล้วล่ะมันเณรแหวนก็พอสิหักห้ามความเสียใจต่อการตายของสองสามเณรหมู่ที่เป็นน้าก็พอหักใจได้อยู่แต่ว่าเณรแหวนก็ยังบ่สามารถตัดใจได้ทั้งหมดล่ะวะเพิ่นก็เหงาเศร้าปานไก่เป็นพากพระอ้วนนะพระอ้วนเพิ่นก็เป็นเครือญาติกันนั่นล่ะที่อยู่ในวัดเดียวกันหลวงพี่อ้วนก็เลยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับแม่ใหญ่หาทางแก้ไขแม่ใหญ่ของเณรแหวนนี่ก็เลยตกลงให้เณรแหวนเนี่ยไปอยู่กับพระอ้วนซะให้หลวงพี่อ้วนนี่พาไปจาริกหาอาจารย์ดีๆสั่งสอนอีกอย่างหนึ่งก็ อยากให้เณรแหวนเนี่ยออกจากพื้นที่นะ อยากให้ไปจากหม้องที่มันเกิดเรื่องเกิดราว ให้ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ จะได้เป็นจั่งสิได้ลืมเรื่องน้าของเพิ่น ออกพรรษาปีนั้น หลวงพี่อ้วนก็พาฟ้าวพาเณรแหวนออกไปจากวัดทันทีเลยว่ะ ย่างไปฮอดยามมื้อแลงแหละ ที่วัด วัดสร้างทอ วัดสร้างทอ อำเภอเกษมสีมา แต่ว่าซุมื้อนี้เปลี่ยนเป็นอำเภอม่วงสามสิบแล้วเด้ วัดนี้ก็มีชื่อเสียงเกี่ยวกับการเรียนการสอนภาษาบาลีนักธรรม มันก็มีชื่อเสียงระดับภาคอีสานพู้นล่ะ เพราะว่ามีพระอาจารย์สิงห์ ขันยาคโมนะ เป็นสมภารเจ้าอยู่สำนัก พระอาจารย์สิงห์มื้อนั้นนะ ยามมื้อแลงนั่นน่ะ เพิ่นกำลังสิเตรียมตัวสรงน้ำ กำลังสิอาบน้ำ เพิ่นก็โง่หัวขึ้นเบิ่งไปทางทุ่งนา อีตะเว็นกำลังสิตก ลับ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 อยู่ยอดไม้ เพิ่นก็เห็นพระองค์หนึ่งกับเณรย่างมาทางวัด เพิ่นก็เพ่งเบิ่งเนาะ เพ่งเบิ่งด้วยความสนใจ ตอนเพิ่นเพ่งอยู่นั่นน่ะ เพิ่นก็เกิดนิมิตขึ้นมา เพิ่นเห็นแสงโอภาสเปล่งประกายรอบโตสามเณรน้อย คือสิอายุบ่เกินสิบห้าดอกเบิ่ง พระอาจารย์สิงห์ก็บ่มั่นใจ ก็เลยเอามือมาแยงตาเบิ่ง แล้วก็เพ่งอีกเที่ยหนึ่ง โอ้ รอบกายของเณรน้อยน่ะ มีแต่รัศมีของผู้มีบุญ เพิ่นก็เลย โอ้ เปลี่ยนใจบ่อาบแล้วน้ำ ฟ้าวขึ้นไปเทิงกุฏิ ห่มสบงจีวรให้เรียบร้อย มานั่งท่ารับอาคันตุกะ หลวงพี่อ้วนกับสามเณรแหวนก็ขึ้นไปเทิงกุฏิ ไปกราบนมัสการพระอาจารย์สิงห์ พร้อมกับแนะนำตัวว่าข้าน้อยชื่อพระอ้วน มาจากวัดโพนไทรบ้านโป่งเมืองเลย ก็มีศักดิ์เป็นอาของเณรน้อยผู้นี้ละ พอเว้าแล้วก็แนะนำเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นให้พระอาจารย์สิงห์ฟัง พร้อมกับแนะนำเณรน้อยสินั่งอยู่ข้างๆว่าชื่อแหวน พระอาจารย์สิงห์ก็เลยว่า อืม ชื่อแหวนบ่เณร พระอาจารย์สิงห์กล่าว อุทานขึ้นเนาะ สามเณรแหวนก็นบมือ เว้าขานรับสั้นๆ ครับ พระอาจารย์สิงห์ก็เลยเว้าต่อ เอาแหวนนี่มันก็เป็นเครื่องประดับอยู่นิ้วเฮาเด้อ คนบ่มีมือก็คือคนแขนด้วน มือก็เป็นสิ่งสำคัญของคนพอๆกับสติปัญญาของคนนั่นแหละ แหวนคันมารวมอยู่กับนิ้ว มันก็คือปัญญาที่มาเสริมให้ชีวิตของคนเฮาเจริญรุ่งเรืองต่อไปในอนาคตเด้อ ก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับ หลวงพี่อ้วนก็เว้าขึ้น ผมก็อยากให้เณรมาศึกษาเล่าเรียนอยู่กับพระอาจารย์ เพื่อจรรโลงศาสนาต่อไป พระอาจารย์สิงห์ก็กลับมาพิจารณาเณรแหวนอีกเที่ยหนึ่ง เห็นผิวพรรณเกลี้ยงเกลาสะอาด หน้าตาอิ่มเอิบ หน่วยตาสุกใสบริสุทธิ์ โอ้ย ลักษณะจั่งซี้ หากศึกษากรรมฐานให้ถูกทางเด้อ เชื่อแน่ว่าสิพบกับความสำเร็จ บ้า เณรผู้นี้นี่ เป็นช้างเผือกที่เกิดในป่าแท้ๆ พระอาจารย์สิงห์รำพึงรำพันในใจ มาฮอดมื้อนี้แล้ว เณรแหวนก็ไปพ้อกับศิษย์เอกของพระอาจารย์ใหญ่หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ก็คือพระอาจารย์สิงห์ เป็นศิษย์เอกเก่งเรื่องกรรมฐานแท้ๆ ต่อไปนี่ เณรแหวนสิได้เรียนกรรมฐานกับพระอาจารย์สิงห์ ถ้าฟังเด้อพี่น้อง